เบลล่าควงคุณแม่ทำบุญใหญ่ ทุ่ม 4.5 แสน สร้างโบสถ์วัดดังอยุธยา นางเอกสายบุญ เบลล่าราณีต้อนรับปีใหม่ไทย ด้วยการทำบุญใหญ่ ควงคุณแม่ปราณี และกลุ่มเพื่อนสายบุญ ไปทำบุญก่อนสงกรานต์ ณ วัดมเหยง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเบลล่าและคณะได้ร่วมกันบริจาคเงินจำนวน 450,000 บาท เพื่อสมทบทุนสร้างช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่ของวัด วัดนี้มีความผูกพันกับเบลล่าเป็นพิเศษ เนื่องจากเคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำละครเรื่องพรหมลิขิต เมื่อทราบว่าทางวัดต้องการปัจจัยในการสร้างอุโบสถหลังใหม่ เธอจึงไม่รีรอที่จะร่วมทำบุญ สำหรับผู้ที่สนใจร่วมทำบุญ สามารถบริจาคสมทบทุนได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาอยุธยา ชื่อบัญชี สร้างอุโบสถวัดมเหยง หมายเลข 5754278785 นอกจากนี้เบลล่าและคณะยังได้เดินทางไปลงพื้นที่ ดูการสร้างอุโบสถหลังดังกล่าวด้วยตนเองอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นการทำบุญใหญ่รับปีใหม่ไทย ทั้งสวยงามและอิ่มบุญไปพร้อมๆกันเลยทีเดียว จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ